สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับผมต้องบอกว่าสาวไทยพวกเธอทำได้อย่างเต็มที่และก็เรียกว่ามันกันสุดๆครับเมื่อนัดสุดท้ายของพวกเธอเจอกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาโดยที่สาวไทยของเราเอาชนะไปสองเซตรวดก่อนและมาพ่ายกับสามเซตหลังแบบสุดมันจริงๆครับจบเกมทีมสาวไทยของพวกเราพ่ายกับสหรัฐอเมริกาไปสองต่อสามเซต ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด และก็ สิบสาม สิบห้า สุดมันจริงๆครับและวันนี้แอดก็นำคอมเมนต์จากประเทศเพื่อนบ้านครับเวียดนามซึ่งมาพูดถึงการแข่งขันในนัดนี้บางคนก็บอกว่าพวกเธอเนี่ยคือสวยคือปีศาจแต่เสียดายอย่างเดียวพวกเธอยังไม่มั่นคงเท่าไหร่แต่ก็ไม่เลวร้ายนะบางคนก็บอกว่าฉันชอบสาวไทยสุดๆบางคนก็บอกว่าสหรัฐอเมริกาเล่นแบบนี้นะให้ไทยเข้ารอบไปเลยดีกว่าไทยเนี่ยเล่นดีมากอย่างไรที่เราไปฟังคอมเมนต์กันแบบเต็มๆกันเลยครับฝากท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับเมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามที่พูดถึงสาวไทยของเราภายหลังจากที่พ่ายสหรัฐอเมริกาไปอย่างสุดมันสองต่อสามเซตไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นที่คอมเมนต์แรกครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าจริงๆแล้วสหรัฐอเมริกาเขาเนี่ยเข้าแข่งด้วยสภาพจิตใจที่สบายมากเพราะมั่นใจว่าพวกเขาจะเข้ารอบต่อไปอยู่แล้วดังนั้นมันก็เป็นนัยยะสำคัญที่สหรัฐอเมริกาของเขาจะเล่นแบบสบายๆในสองเซตแรกและถ้าสหรัฐอเมริกาเล่นอย่างเข้มข้นเล่นอย่างเต็มที่นะไทยอาจจะมี สามศูนย์ เลยทีเดียวคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายอมรับเลยว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเล่นได้อย่างผิวเผินมากก็เหมือนกับว่าฉันมีตั๋วเข้ารอบอยู่แล้วดังนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ให้หมดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอแสดงความเคารพทั้งคู่นะแต่ไม่อยากให้สหรัฐอเมริกาเล่นอย่างผ่อนคลายคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแน่นอนสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขายังไม่เหนื่อยเลยทีมของพวกเขาเนี่ยหมุนเวียนหมุนวนอยู่ตลอดเวลาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันคือความตึงเครียดของกล้ามเนื้อมันเป็นปกติของนักกีฬานะทีมทุกทีมก็ต้องมีการเปลี่ยนหมุนวนไปเพื่อเป็นการทดสอบคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมไม่จัดสองเซตเพื่อชนะไทยเห็นไล่ตามจนอยากจะแพ้แต่ก็กลับมาได้ในสามเซตหลังการแข่งขันในนัดนี้มันแย่พอๆกับการอกหักคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าใช่เลยสหรัฐอเมริกาไม่จำเป็นต้องเล่นแรงแค่เล่นเพื่อประคองความแข็งแกร่งของพวกเขาไว้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจะพูดอะไรกับสหรัฐอเมริกาคุณก็ต้องบอกว่าพวกคุณเนี่ยเล่นได้อย่างห่วยแตกถ้าเล่นแบบนี้นะให้ไทยเข้ารอบไปเลยดีกว่าเวียดนามใจร่มๆนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสงสารประเทศไทยครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเอาจริงนะดูสองเซตแรกนะนึกว่าไทยจะชนะสหรัฐอเมริกาไปแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยเนี่ยเล่นดีมากและก็ยินดีด้วยกับมือเปล่าในรอบที่สองคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสาวสหรัฐอเมริกาเนี่ยชอบสร้างละครมากๆจริงแล้วพวกเขาทำคะแนนได้ดีที่สุดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมสหรัฐอเมริกาพวกคุณเนี่ยถึงโหดร้ายกับประเทศไทยของฉันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นเรื่องดีเลยที่ได้พบกับทีมชั้นนำระดับโลกและพวกเขาอาจจะชนะความหวาดกลัว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตราบใดที่สหรัฐอเมริกาพวกเขาเล่นกันแบบจริงๆนะเราเนี่ยก็จะคุยกันต่อไปและนัดสุดท้ายที่สหรัฐอเมริกาเล่นกันอย่างสนุกๆยังไม่นับถึงโชคดีนะแต่สำหรับนัดนี้นะฉันอยากให้ไทยชนะ สามศูนย์ แอร์ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเธอเนี่ยสาวไทยเนี่ยคือสาวสวยคือปีศาจแต่พวกเขาเนี่ยยังไม่นิ่งและไม่มั่นคงเท่าไหร่แต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายนะฉันชอบเธอสุดและความงามของสาวไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่สาวไทยของพวกเธอเนี่ยจะมีกล้ามเนื้อให้มันมากกว่านี้รออีกอึดใจเดียวนะครับเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยเนี่ยจะเข้าร่วมการแข่งขันได้อีกไหมทุกคนมันได้แน่นอนครับเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแฟนคลับของไทยแล้วนะทุกคนเนี่ยเป็นคนที่น่ารักคุณสังเกตไว้นะวันนี้นะแฟนเวียดนามแสดงความคิดเห็นกันแบบน่ารักน่ารักจึงไม่มีการโต้เถียงกันเกิดขึ้นฉะนั้นเราต่างคนต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกันมันจะดีกว่าอันนี้ถูกต้องที่สุดครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยพวกเขาทำได้ดีมากรายการนี้นะพวกเขาดีขึ้นเรื่อยๆและก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพวกเขามีการพัฒนาและก็มีประสบการณ์ทั้งการต่อสู้และจิตวิทยาความดื้อรั้นว้าวฉันรอเวียดนามที่จะเอาชนะประเทศไทยได้แต่มันคงอีกยาวนานอันนั้นเรื่องจริงที่สุดครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสำหรับเวียดนามของเราเนี่ยยังอีกยาวไกลกว่าจะได้เข้าร่วมการแข่งขันแค่เสียดายประเทศไทยเล่นกับทีมชั้นนำที่แข็งแกร่งเมื่ออย่างตุรกีกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยพวกเขาเล่นดีแต่ก็มาพ่ายกับทีมที่มีข้อจำกัดทางร่างกายไม่เป็นไรครับสู้กันต่อไปครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสหรัฐอเมริกานัดนี้นะเล่นด้วยฟอร์มนี้ตั้งแต่แรกก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีตั๋วเข้ารอบอยู่แล้วแต่ถ้าเขาเล่นแบบจริงจังนะทีมไทยเนี่ยพังหมดแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านึกว่าประเทศไทยจะชนะสี่เซตแล้วก็จบแอร์ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผู้เล่นของประเทศไทยเนี่ยเก่งมากในวันนี้ขอบคุณมากๆครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำให้การแข่งขันนี้มันน่าอับอายรวมถึงโค้ชด้วยอ้าวทำไมว่าเขาอย่างนั้นนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าน่าเสียดายมากสำหรับไทยเซตที่สี่นะสามารถจะมีโอกาสชนะสามต่อหนึ่งได้แล้วใช่เลยครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยดีที่สุดสาวๆ ยู เอส เอ เนี่ยต้องยอมรับกับข้อผิดพลาดของพวกเขาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยพวกเขาเนี่ยไม่อยากจะชนะในวันนี้ท่านนี้ก็คิดแปลกครับใครล่ะครับไม่อยากที่จะชนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามยังรออยู่นะกับการคว่ำวอลเลย์บอลหญิงไทยเอาที่สบายใจนะครับคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่าไทยเนี่ยเก่งมากเล่นแข่งกับสหรัฐอเมริกาได้อย่างยอดเยี่ยมเรียบร้อยแล้วครับผมคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลจากประเทศเวียดนามที่เขาพูดถึงสาวไทยของเราเขาจะเป็นไงก็ปล่อยเข้าไปนะครับแต่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยอย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับสาวไทยก้าวต่อไปและพัฒนากันต่อไปนะครับผมวอลเลย์บอลสาวไทยสู้ๆวันนี้แอร์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม